ก็ขอกราบสวัสดีร่วมกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อทำการถอนนะครับสำหรับแอป PlayCash นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกัน วันนี้มาอัปเดตนะทุกคนว่าจะสามารถถอนได้จริงไหมนะสำหรับแอป PlayCash นะครับก่อนอื่นนะครับการถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่ สิบ บาทนะคะสำหรับเกมนี้นะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยจะเป็น ยี่สิบ คะแนน ยี่สิบ บาทดีไม่ใช่ ยี่สิบ คะแนนนะทุกคนจะใช้คะแนนในการแลกอยู่ที่ สองพันแปดร้อย คะแนน ห้าสิบ บาทใช้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดพัน คะแนนนะตัวสูงสุดเลยนะครับก็จะเป็น ห้าร้อย บาทนะครับเยอะสุดๆเลยนะทุกคนคะแนนที่เราจะต้องทำการถอนออกมานะครับก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น คะแนนนั่นเองนะครับสำหรับการเล่นนะทุกคนสำหรับการเล่นคะแนนนะทุกคนหรือการหาคะแนนในเกมนี้นะครับก็จะเป็นการทำภารกิจทุกคนการทำภารกิจนะมาดูกันนะครับให้เพื่อนทำการกดที่ play เล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับตัวแรกกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับจะเจอหน้าตาแบบนี้นะทุกคนเจอหน้าตาแบบนี้นะครับถ้าเรานะครับทำการเล่นเกมพวกนี้นะครับนี่มีรูปหัวใจไหมยังไม่ได้ทำภารกิจนะก็คือเกมนี้นะทุกคนให้เรานะครับทำการกดคลิกที่ Play Now นะครับกดคลิกที่ Play Now นะจะเจอเกมแบบนี้นะครับให้เราทำการกดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเพื่อนๆจะได้รับนะทุกคนเมื่อเพื่อนๆทำการเล่นเกมนี้ทุกๆหนึ่งนาทีจะได้รับอยู่ที่สี่คะแนนนะครับเกมพวกนี้ก็เยอะมากๆเพื่อนๆเลือกเล่นได้นะว่าเกมไหนเหมาะกับเพื่อนเกมไหนไม่เหมาะกับเพื่อนๆมาลองดูแล้วกันนะว่าคลิปนี้เราจะสามารถถอนได้จริงไหมนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมาถอนกันเลยละกันนะครับกดคลิกที่ถอนนะครับ จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆทำการใส่เบอร์ wallet เข้าไปได้เลยนะทุกคน ใส่เบอร์ wallet เข้าไปได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการใส่ลองดูแล้วกันนะตอนนี้นะครับผมก็ทำการใส่ไปแล้วก็จะมีคำว่าติ๊กถูกตรงนี้ตัวนี้ ตัวที่สองนะครับให้เพื่อนทำการใส่เหมือนกันเลยนะครับใส่ให้ถูกต้องด้วยนะหลังจากนั้นจะมีคำว่าติ๊กถูกทั้งสองตัวโผล่ขึ้นมาสีเขียวแบบนี้ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดบันทึกนะครับกดคลิกบันทึกนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการบันทึก สำหรับบัญชี True Money Wallet เรียบร้อยเป็นเบอร์ True Money Wallet นะครับแน่ใจหรือไม่ที่จะทำการถอน หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนน สิบ บาทเข้าเบอร์ True Money Wallet ของคุณนะครับถ้าใครจะเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะก็จะทำการกดคลิกถอนนะครับมาลองดูกันนะว่าเราจะสามารถถอนได้จริงไหมถอนสำเร็จคุณจะได้รับ สิบ บาทภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับด้านล่างนะครับนี้จะมีคำว่าประวัติอยู่นะก็ทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยตัวนี้นะครับก็อยู่ระหว่างประเมินผลนะทุกคนหรืออยู่ ระหว่างการตรวจสอบนะครับ มาดูนะทุกคน โอ้โห นี่นี่นี่เงินเข้าแล้วทุกคน เฮ้ยทำไมเข้าไวจังอ่ะทุกคนสำหรับเกมนี้นะ รับสำเร็จได้รับอยู่ที่ สิบ บาท เข้า True Money Wallet เรียบร้อยถือว่าเข้าไวมากๆเลย ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการเดี๋ยวเราจะมารีแอปกันดีกว่านะทุกคน refresh แอปนะ มาลองดูกันว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมโอ้โห นี่นี่นี่ทุกคนถอนได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน การจ่ายเงินของคุณเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกัน อี พี นี้มาแจกนะวันนี้วันอะไรอ่ะทุกคนวันเสาร์แล้วกัน มาดูนะว่าใครจะตื่นเร็วหรือไม่ตื่นเร็ว คลิปนี้จะมาแจกนะครับสำหรับใครนะครับ ที่เม้นเป็นคนแรกนะทุกคนผมก็จะไปแจกเพื่อนๆเอาเงินที่สิบ บาทตัวนี้แหละมาแจกเพื่อนๆนะสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกทุกคนเม้นเป็นคนแรกนะกิจกรรมนี้จะจะแจกต่อเนื่องไปเลยนะสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกเพียงพิมพ์คำว่าอะไรดีทุกคน อืม เพียงเพื่อนๆนะครับ พิมพ์คำว่า เอ่อ สองร้อยแปดสิบสามทุกคน สองร้อยแปดสิบสาม นะ สองแปดสาม ทุกคนมีแค่นี้นะสำหรับใครที่เม้นถูกนะครับ อย่าลืมตอบกลับผมด้วยนะทุกคนผมอาจจะตอบกลับเพื่อนๆช้าไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครนะครับได้รับการตอบกลับจากผม อย่าลืมตอบกลับผมด้วยนะครับ ให้เพื่อนทำการเม้นเบอร์ wallet ได้เลย หรือถ้าใครมั่นใจสุดๆว่าตัวเองเม้นเป็นคนแรกนะ ตัวแรกนะทุกคนพิมพ์คำตอบไว้ก่อน ตัวที่สองเพิ่มแสดงความคิดเห็นก็คือเม้นอีกครั้งนะทุกคนเป็นการใส่เบอร์ wallet ด้านในแสดงความคิดเห็นของตัวเองนะ ถ้ามั่นใจนะ ถ้าเพื่อนๆตอบถูกผมก็จะโอนให้เพื่อนเลยนะ เพื่อไม่ให้กันเสียเวลานะ โอเคก็จะประมาณนี้ละการมาถอนให้ดูแล้วนะสำหรับแอป PlayCash นะคะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วย คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ